อ๋อฮื้อบังหันเลยฮื้อไปสร้างใดแล้วเนาะ จ้า ขอบคุณนะป้าป๋าเด้อ ขอแล้วต้องมาหนาห้านเด้อต้องเห็นหนาเด้อป้าป๋าเด้อ โอเคค่ะเมาไปนอนี่นอ บ่เมาแต่ว่าบ่คือเก่าโอ้ผู้เบาผาเตรียมคอยจำได้อยู่ว่าจะเฝ้าหนีจากเด้อ รอฟังซะก่อน จ้าโอเคเดี๋ยวจัดให้นะคะส่งมอบตามคำขออีกจากรอบหนึ่งก็แล้วกันค่ะพี่สาวคนสวยในรอบนี้นะคะ มักเบาอีสานใต้ส่งมอบตามคำขอพี่สาวกันแล้วกันค่ะ
อีกสักหนึ่งรอบก็แล้วกันค่ะตามคำขอค่ะ ก่อนงามๆเด้อ หากตาบอกอีสานใต้น้องนี่หากตาบอกอีสานใต้ หากตาบอกอีสานใต้น้องนี่หากตาบอกอีสานใต้ น้องหากหักจนหมดใจ น้องหากหักจนหมดใจสิเป็นจังใจจังสิได้เป็นแฟน ตัวน้องนี่คนนั้นเทผู้บ่าวกับแม่บอกคนใจแดงตัวน้องนี่คนนั้นเทผู้บ่าวกับแม่บอกคนใจแดงอยากได้อันนี้มาควงแขนอยากได้อันนี้มาเป็นแฟนกับบ่าวใจแดงกัมพูชา บอกจ้าบอกจ้าบอกว่าดีบอกอายที่น้องนี่ก็สัญญา บอกจ้าบอกจ้าบอกว่าดีบอกอายที่น้องนี่ก็สัญญาจะเป็นแฟนกับอายได้ไหมบ้างอยากบอกอายเป็นแฟนอยากเขาว่าอยากอายเทวดาฟ้าดิน น้องอีสานเป็นคนเอาหาเทเห็นมาเอาแม่หักจนบ่สิ้น สาวอีสานเป็นคนเอาหาเทเห็นมาเอาแม่หักจนบ่สิ้นแต่ว่าภาษาน้ำอายบ่เป็นแต่ว่าคำเมน้ำอายบ่เป็นบางไอ้ตอนน้องแดงแลกกันเด้อ จะเป็นสาวอีสานน้อง แต่เห็นสุรินทร์ที่น้องแสงเติมน้องเป็นสาวอีสานน้องรักแต่เห็นสุรินทร์ที่น้องแสงเติม แดนแม่น้องกัน น้องไอ้สาวเป็นบ่าวน้องกันกันเพิ่มคนกันมาจากทางแม่ ต้องมนเขาแล้วหรือนี่ระเดิดของดีของเขาแน่ๆต้องมนเขาแล้วหรือนี่ระเดิดของดีของเขาแน่ๆต้องตาอย่างตาเป็นใจแท้ ต้องตาแต่เต้นเป็นตาแท้บ่าวข้าแม่ อีสานตา เยอะเยอะ ขอบคุณค่ะ ได้หดกับเก็บ ขอบคุณค่ะพี่สาว เฮ้ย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 